รีวิวเครื่องเล่นเทป2หลุมนะครับ ตัวนี้เทป2หลุม CD แล้วก็วิทยุแล้วก็ Line In นะครับ ตัวนี้สามารถต่ออุปกรณ์ภายนอกเพื่อเข้ามาอัดที่เทปได้อาจจะเทปสู่เทปได้อาจจากวิทยุลงเทปอาจจะ CD ลงเทปได้เต็มระบบนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ 220 โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นนะครับ ยาว 2 เมตร ซื้อไปเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ หูหิ้วสภาพดีนะครับ เครื่องมีสี fade บ้างนะครับ จะออกเป็นสี fade เสือไปทางเหลืองทางไข่นะตัวนี้เป็นเครื่องออกเป็นสีไข่นะครับ เริ่มต้นเสียบปลั๊กด้านหลังนะครับ เสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นนาฬิกาได้ด้วยนะครับ มีฐานจุดใส่ฐาน backup ด้านหลังฐาน 2A 2 ก้อนนะครับ ก็คือใช้เป็นนาฬิกาปลุกนะครับ ตั้งปิดเครื่อง ตั้งปลุกได้หมดเลยนะครับ ระบบนาฬิกาก็จะอยู่โซนนี้ เริ่มต้นเสียบปลั๊กด้านหลังแล้วก็เปิด power ตรงนี้นะครับ แล้วกด eject CD ตรงนี้นะฮะ เป็นระบบถาดนะครับ CD รองรับ Audio Disc นะครับ ไม่ได้รองรับ MP3 เครื่องมีรอยนิดหน่อยตามกาลเวลานะครับ สินค้ามือ2โอดาม่านะครับ Line in ผ่านไมค์ mix ได้นะฮะ อ่านเร็วครับ CD นะครับ แผ่นก๊อปแผ่นรอยอ่านนะครับ ผมทดสอบอัดจาก CD ลงเทปนะครับ ขออนุญาตเปิดแค่ intro นะครับติดลิขสิทธิ์นะครับ ทดสอบอัดนะครับ กด play record นะครับ เทปหมุนนะครับ นี่คือการอัด CD ลงเทปนะครับ ระบบ CD โอเคนะครับ ต่อไปเดี๋ยวทดสอบฟังที่อัดจาก CD ลงเทปเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น CD วิทยุแล้วก็เทป เทปจะอยู่ปุ่มที่3นะกดจับขึ้นคำว่าเทปนะครับกอซ้าย กอซ้ายกอขวาเต็มระบบเลยนะครับ อันนี้ที่อัดจาก CD เมื่อกี้นะครับ พวกนี้จะตั้ง sleep ก็คือตั้งปิดเครื่องได้ 120 นะครับ นะฮะพวกนี้จะเป็นตั้งพวกโปรแกรม CD นะครับ พวกนี้จะหาคลื่นวิทยุ อันนี้จะ next reverse CD play stop open ปกติ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นฟังก์ชันนาฬิกาทั้งหมดเลยนะครับ นี่ปุ่ม power CD วิทยุเทป volume อันนี้ volume ใหม่ที่จะใช้เป็น line in นะครับ ต่อไประบบ line in นะครับ เดี๋ยวผม test line in เลย เปิดอยู่ในโหมดเทปนะครับ แล้วก็ต่อเข้ารูนี้นะครับ ต่อเข้าช่องไมค์นะครับ เปิดปุ่ม power นิดหน่อยนะครับ ปุ่ม volume นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดจากเครื่องนี้นะครับ ความแรงนี่เร่งได้ที่ปุ่มไมค์นี่เลยนะครับ นี่คือการต่อ line in
Απ' το παραθύρο μου στέλνω ένα, δύο και τρία.
ขออนุญาตเปิดแค่ intro นะครับ เดี๋ยวผมลองอัดจากอุปกรณ์ภายนอกนะครับลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์ผ่านสาย AUX 3.5 เพื่อเข้ามาอัดตรงเทปได้นะครับ ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกทุกอย่างเพื่อเข้ามาลงเทปได้นะครับ
There's a village hidden in the
ขออนุญาต next track ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์นะครับ ผ่านสาย AUX 3.5 ก็คือสายหูฟังบ้านเรามาฮะนะครับ สายหูฟังปกตินะฮะส่วนหูฟังฝั่งนี้เสียบปกตินะครับ โอเค ลองฟังดูนะครับ ขออนุญาตถอดออกนะครับ ขอซ้ายนะครับ นี่ฮะที่อัดจากอุปกรณ์ภายนอกเครื่องนี้เมื่อกี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไประบบวิทยุนะครับ กดตรงกลางนะครับ
นายมายิด หมัดอาดัม เจ้าหน้าที่ทีม
กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น
นายภัทร
AM นะครับ กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น FM
วุฒิพงศ์เจ้าหน้าที่ทีม
ทีวีนะครับ ทีวีมี 12 Channel นะครับ
ประพฤติปฏิบัติไม่ถูก
ทีวีโหมดทีวีบ้านเราจะรับได้ถึง 2 Channel 1 กับ 2 นะครับ แต่มันเมมได้ถึง 12 Channel นะครับ กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น
ที่ร่วม จิตใจด้วยมุ่งเหตุไปที่ผลการแข่งขัน
FM AM จะ 90 เมกะเฮิรตซ์นะครับเป็นคลื่นสั้นนะครับ
และมีเหตุการณ์ยั่วยุกันไป
จะรับได้ตั้งแต่
ความ
87.5 เมกะเฮิรตซ์ประมาณนี้บ้านเรานะครับ
ชน ประกอบกับทั้งสองคนยังอยู่ในช่วงเยาว์วัยเห็นควรลงโทษพักการปฏิบัติหน้าที่เข้าร่วมแข่งขันในนามทีมชาติไทยทุกชุดเป็นเวลา
เดี๋ยวทดสอบอัดจาก วิทยุ นะครับ ลงเทปนะครับ
6 เดือน เบญจพร ปานปิ่น รายงานค่ะ
Meta Platform Inc. บริษัทแม่ของ Facebook และ Instagram ถูกปรับเป็นเงิน 1,200 ล้านยูโรหรือเกือบ 45,000 ล้านบาท
ตัวนี้ลืมบอกนะยี่ห้อ AIWA นะครับ แล้วก็โมเดล CSDW330 นะครับเป็นโมเดลเดียวกับ
ฐานละเมิดกฎการป้องกันข้อมูลของลูกค้าในสหภาพยุโรปหรือ EU โดยคณะกรรมาธิการปกป้องข้อมูลของไอร์แลนด์ที่ทำหน้าที่ดูแลการดำเนินงานของ
โซนี่นะครับ นะลักษณะเดียวกันเลยนะครับ
Meta ใน EU เป็นผู้ออกมาประกาศเรื่องนี้
ทดสอบฟังดูนะครับที่อัดจากวิทยุนะครับ
บาท ฐานละเมิดกฎการป้องกันข้อมูลขี่องลูกค้าในสหภาพยุโรปหรือ
ท อัดจากวิทยุนะครับ
EU โดยคณะกรรมาธิการปกป้องข้อมูลของไอร์แลนด์ที่ทำหน้าที่ดูแลการดำเนินงานของ
ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ เทปนี้สลับเล่นได้เลยนะ
黙ってうつむいて
อัดจากเทปสู่เทปนะครับ
幼
กด play กด record เหมือนเดิม เปิดหลุม B มาอัดหลุม A นะครับ ลองฟังดูนะครับ นะฮะที่อัดจาก CD ที่อัดจากเทปสู่เทปนะครับ
กันไป
อันนี้หลุม B นะครับเสียงดีมากๆนะครับก็หน้าก็หลังเต็มระบบเลย
อยากจะรู้
เล่นสลับกันได้เลยนะครับ
อยากจะถาม
ประมาณนี้ เสียงดีมากนะครับ
白い雲が。
คนนี้ทิ้งไปหรือยังไง อยู่ตรงไหน
นะครับเดี๋ยวทดสอบฟังเพลงไทยหลุม A
เจ็บแค่ไหนทนฝืนใจทั้งใจยอมรับความเจ็บ
ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับก็จบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ